สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็พากันเดินทางออก เพื่อไปหาอะไรบางอย่าง
แม่พีติด ภารกิจก่อน
เขาเรียกว่า
ก็เลย
ขยัน
ไม่ได้มา
กระหยังไข่ตะกร้าไข่ตะกร้ามันนะคะพ่อนิบนำทีม
ก็วันนี้ก็เลยมากับแม่ออฟแล้วก็
แม่ออฟ
พ่อเปาด้วย
ลูกสะใภ้ยาชิ
ไหม
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี
พร้อม ปานด้วย
แม่เบ้นนะคะ นี่
สวัสดีค่ะ
ป่ะโอเค เดินทางไปก่อนดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ สวนปอสวนมันสำปะหลัง อันนี้เราจะไปเก็บผักกูดนะคะ ทุกคนไปกันค่ะปลูกมันสำปะหลังทำลงไร่ลงนาโอ้ยพ่อปาบอกว่าเยอะแยะ ตะกร้ายังใหญ่เลย
เดี๋ยวว่าได้เยอะแยะแต่พุ่มเดียวนี่
<laughs>
นี่พุ่มเดียวเห็นไหมได้เกือบกำมือแล้ว
อุ๊ยทำไมสวยจัง อยู่ต่างประเทศมีไหมคะแบบนี้
มีแต่เขาห้ามเก็บ
นี่ ขออนุญาตถ่ายนะคะนี่
เป็นพืชอนุรักษ์
นี่ ฮะ
เป็นพืชอนุรักษ์
เหรอ
เขาห้ามเก็บผิดกฎหมาย
อืม
ไอ้ใบฟืน
ชวนยายวงมาด้วยอยู่
อันนี้อยู่ในตระกูลเฟิร์นก็ตระกูลคุ้มครอง รัฐบาลคุ้มครอง
อืม ดูบอลก็มีนะ ค่อยมาครั้งก่อนค่อยไม่รู้จะเอายังไงค่อยเอายอดแก่ๆโอ้โหเก็บก่อนทุกคน เก็บ ไม่ได้ชวนลูกชายมาด้วยไหม นะยอดอ่อนๆนะ นี่เจอแล้ว สวยๆอืม นี่แม่ออฟอยู่ตรงนู้น อืม
เพิ่งขึ้นก็เยอะนั่นนี่
นี่ ตะกร้าของเรา เราก็จะเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะยอดของเขาก็จะเกิดแบบนี้นะคะ เราก็เก็บ เก็บ ถือว่าออกเยอะนะเนี่ย นานๆทีสปันได้ออกจากบ้านไม่ค่อยได้ออกจากบ้านช่วงนี้นะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ แป๊บๆก็จะเต็มตะกร้าแล้ว สวย ยอดฝักน้ำด้วยสักหนึ่งเส้น สวย พอดีได้เมนูไปวัดพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เก็บไปวัด ด้วย ไปส่งเพื่อนๆนะคะ อ่ะ สวย ได้อาหารไปวัดแล้ว ผักหนามก็เอานะคะ ขี้ตมไหม ฝนขี้ตมอยู่ป่ะ เต็มตะกร้าเลย
แต่แต่ยอดยอดแบบพอมันนั้นพี่ก็เอาแบบเนี้ยอร่อย ยิ่งใบเพลาดด้วยอร่อย
ฮะ พี่เอาเอายอดแก่ๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่แก่
มา
นี่พี่เอาแต่หัวมัน
ป้า
เนี่ย
จ้าจ้า
เนี่ยเห็นไหมเธอ เนี่ย
อ่าโอเค
ไม่แก่
ไม่แก่เนาะ
เนี่ยพี่เอาอุ้ย พี่เอาแบบเนี้ย มันเป็นยอดมันอร่อย อืมเล็กน้อยเซฟ
ยอดตึงๆนี่ผักน้ำ ก็มี
อืมมีสองอันนี้แก่ไป
อืมผักน้ำนี่แม่นี่
แก่เอายอดมองไม่เห็น
นี่ยอด น้ำ โอ้ยของคนนี้ทำไมได้เยอะจัง
อ๋อ
ป้อ
เขาไปปิดยอดเขาจะใส่กระตาเขานี่บ่เห็น
<laughs> ดูคนนิ่มเก็บเป็นเป็นเต็บเต็บเต็บ ตาดีมือไว บุ้งเนี่ย ป้า สวยมากเลย เนาะพ่อนิ่มป้า
อืม
เอาแต่ยอดขึ้นมาผุนวะแล้วหมูกำลังขัดเลย
ปู เอออ่อนๆฮะละ
แต่ก้าวเขาเอาแก่เพชรแสน
เอาแก่ก็เอา
อย่ามันไม่ได้ ผุนมันก็เก็บเริ่มมันเก็บ
เต็มกระหยัง
ได้บททุกคนเลยเห็นขยะไม่ได้ก็คือลึกล้ำมือนี่นะ
ได้หมด ถ้าขยัน
เนาะผุนขยันเก็บมาได้
เออ
เก็บแป๊บๆเนาะ
ถ้าเก็บนะ
ขอให้ขยันเก็บ
โหแถวนี้ก็มีนะ
บอกแป๊ะผมจะดูลา
มันเยอะกว่าแต่ก่อนเนาะ
เยอะเกินไปทั้งเลือกก็พอ
อืม ไปเดี๋ยวเราไปดู
หลังที่เรียนมาดีเพื่อให้คนให้อันเอาอันนี้ช่องแล้วบ้าไป
พี่เรวดีอย่างนี้แกก็เอานะ
บด
นี่แบบนี้
หือ
ผักน้ำ ถ้ามีผักน้ำบ่
อืมฮะ หืม เพลอ น้ำมัน
<laughs> ไป ปะ โอเคค่ะ ปะขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะไปดูของแต่ละคน
กินเบิ้ง
ก็พากัน
ท่านฉันภาษากลางไหม
ขึ้นรถนะคะ
ท่านฉันภาษากลาง
หนวดมะม่วงบ่เคยปาน
เอามะม่วง อืม
อร่อย
ปลาขี้ริ้วได้หรอ
อืม ผ้าขี้ริ้ว
ยอดยอดลวกลวกลวกจิ้มน้ำพริก
จ้ะโอเคนะคะ จ้ะ
การได้ได้เตยกิน
เหมือนกันเนาะ
ลวกลวกจิ้มน้ำพริก
อื้อหือผลงานของแต่ละคนนะคะ
ใช่
อื้อหือ นั่นได้เยอะเนี่ยประวัติศาสตร์ตั้งแต่เคยมาเนี่ย
นั่งไม่ได้ตะคริวกินตีนต้องนั่งข้างล่าง
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ได้แล้วเราก็จะเดินทางกลับนะคะ แต่ละคน